สวัสดีครับ พบกับผมซันนี่เสกรักชัยสอนสรายุทธและแน่นอนครับ คุณกำลังอยู่ในรายการ APOP สุดสัปดาห์ครับ รายการที่จะอัปเดตข่าวสารในวงการบันเทิงไทยบ้านเราแล้วก็ต่างประเทศให้กับคุณผู้ชมถึงหน้าจอทีวี AMARINTV แห่งนี้เลยครับ แน่นอนว่าในช่วงแรกนี้นะครับผมก็มีข่าวสารมานำเสนอคุณผู้ชมอีกเช่นเคยครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากสำหรับใครก็ตามที่เป็นแฟนคลับของคุณไมค์พิรัตน์นั่นเองครับหรือว่าไมค์จากก๊อปไมค์นั้นครับแล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับสาวที่หล่อเรียกว่าหล่อกว่าผู้ชายหลายคนเองนะครับสาวตีนานั่นเอง ทั้งสองคนมีอะไรจะมาอัปเดตกันในช่วงแรกนี้ด้วยครับรวมถึงข่าวของศิลปินนักแสดงมากมายคับคั่งเลยอีกทีเดียวครับที่จะมาอัปเดตในช่วงแรกนี้นะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตพร้อมๆกันกับช่วง Pop News ครับ
หนุ่มหล่อที่ครองใจสาวๆมาเป็นเวลานานอย่างไมค์พิรัชต์นะครับก็เรียกได้ว่าหนุ่มคนนี้มีผลงานมากมายไม่เคยหายหน้าหายตาไปจากวงการเลยทีเดียว และตอนนี้เองไมค์ก็ยังโกอินเตอร์ที่ประเทศจีนอีกด้วย ส่วนลูกชายครับหัวแก้วหัวแหวนอย่างน้องแม็กซ์เวลล์ก็น่ารักจนถูกทาบทามให้ทำงานตั้งแต่ยังเด็ก อย่างนี้คุณพ่อจะห่วงลูกชายบ้างหรือไม่ไปฟังจากปากหนุ่มไมค์กันเลยครับ
เอ่อคือตอนนี้อาจจะมีงานเป็น festival เดือนหน้าที่จีนครับผมอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจคือตอนนี้ที่ plan ไว้คร่าวๆเนี่ยก็อาจจะต้องไปอยู่เป็นเดือนเหมือนกันเอ่อไม่ได้เบรกครับผมเพราะว่าผมก็จะจะจัดเขาเรียกว่าจัดตารางไว้ให้แบบว่าช่วงนี้ถ่ายเสร็จปุ๊บมันก็จะ on แล้วเราก็จะไป ต่างประเทศพอดีอะไรเงี้ยฮะก็ระหว่างนั้นเราก็จะมีละคร on air อยู่อะไรเงี้ยครับผม ก็ก็เขาก็อารมณ์ดีครับก็เป็นเด็กอารมณ์ดีก็ส่วนใหญ่ถ้าไม่เสร็จงานเร็วตอนเย็นหรือว่าตอนดึกมืดๆอะไรเงี้ยฮะก็จะแวะไปแต่ถ้าดึกเกินไปไมค์ก็จะจะกลับบ้านพักผ่อนเพราะว่าส่วนใหญ่ตอนเช้าเนี่ยก็จะประมาณพวกตีห้าหกโมงเช้าอะไรเงี้ยฮะ เอ่อก็จริงๆก็มีบ้างครับผมแต่ก็ยังยังไม่ค่อยได้ให้รับอะไรนะครับ เอ่ออันนี้ก็ยังไม่ทราบครับน่าจะเป็นเรื่องในอนาคตมั้งฮะ
เมื่อไม่นานมานี้นะครับสาวหล่ออย่างตินาสุพนาถก็ได้รับเชิญให้เป็นแขกเซอร์ไพรส์หนุ่มหล่อแดนกิมจิอย่างคิมวูบิน งานนี้ถึงขั้นทำเอาสาวหล่อคนนี้เกิดอาการหวั่นไหว และเธอก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งศิลปินนักแสดงที่เรียกได้ว่ามีกระแสดีที่ประเทศจีนเช่นกัน และล่าสุดก็มีข่าวมาว่าสาวหล่ออย่างตินานะครับได้เซ็นสัญญากับทางจีนอีกด้วย จะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังจากสาวหล่ออย่างตินากันเลยครับ
ก็เขินค่ะก็ปกติก็ไม่ค่อยเขินผู้ชายขนาดนี้ อันนี้เป็นผู้ชายคนแรกเลยดีกว่าที่เรียกว่าแบบว่าโหเป็นผู้ชายที่เจอแล้วแบบ perfect สุดๆ ทั้งรูปร่างหน้าตาทั้งหุ่นทั้งนิสัยอะไรเงี้ยนะคะเขาน่ารักมากค่ะ ที่จีนก็มีซิงเกิลค่ะที่เพิ่งปล่อยตอนปีใหม่ค่ะ ก็ feedback ก็ดีเลยค่ะ ได้ได้ติด top three ขึ้นที่ สาม ของชาร์ต เอ็ม วี Music Video ที่เมืองจีนค่ะ ประมาณ สาม ปีค่ะ ก็เป็นทางค่ายเราทางเมืองไทยตินามีค่ายของตัวเองชื่อ Hope Love Soul ค่ะ ก็ collaborate กันกับทางเมืองจีนก็เซ็นไป สาม ปี ที่ไทยมีมีเพลงค่ะ ก็กำลังจะปล่อยเหมือนกันก็รอหนังรอหนังออกไปก่อน ก็จะเป็นซิงเกิลเพลงตัวเอง ชื่อเพลงว่าเพลงเดิมที่เปลี่ยนไปค่ะ ก็เพลงนี้ตินาทำทำเองทุกอย่างเลยกับพี่สาวค่ายเพลงตัวเองนะคะแม้แม้กระทั่ง เอ็ม วี เองเหมือนแบบว่าปีก่อนๆก็จะบินไปถ่ายที่ฝรั่งเศสมาใน เอ็ม วี อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ มานั่งแบบว่าตัดต่อดูฟุตดูอะไรเองอย่างงี้ด้วยค่ะ
ต่อกันที่นักแสดงชายนะครับทายาทราชินีหมอลำอย่างโทนี่รากแก่นนะครับล่าสุดก็เป็นหนึ่งในนักแสดงจากละครพีเรียดเรื่องปริศนา ซึ่งงานนี้เจ้าตัวออกมาบอกว่าต้องติวเข้มอย่างหนักและไม่นานมานี้ก็มีข่าวออกมาว่าหนุ่มโทนี่ลงทุนทำผมใหม่ให้กับหวานใจด้วยตัวเอง งานนี้หนุ่มโทนี่จะว่าอย่างไรไปฟังกันเลยครับ
ในเรื่องเนี่ยภาษาภาษายากมากครับสำหรับเรานะครับ อาจจะไม่ถึงขั้นพีเรียดจ๋าแบบ ละครแบบไทยโบราณอะไรอย่างนั้นอย่างนั้นคือเรายังไม่เคยแต่ว่า อันนี้ก็ถือว่ายากแล้วสำหรับเรา เราพูดแล้วมันรัวมันพ่นแบบแบออกมาอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องพยายามฝึกเวลาใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยพยายามฝึกงับคำให้มันช้าลงให้มันจบชัดขึ้นอะไรพวกเนี้ยก็คือเขาอะอยากดัดอยู่แล้วครับเขาอยากดัดแต่เราก็เหมือนกับว่า เอ้ยถ้าเกิดจะดัดเราดัดหยิกไปเลยดีกว่า คือเราเรารู้สึกว่าเทรนเทรนปีนี้ครับมันมันไม่ตรงไปเลยก็หยิกไปเลยอย่างเงี้ยครับ
เรายังอยู่กับอีกหนึ่งหนุ่มหล่อนะครับแก๊ปธนเวศนะครับซึ่งอีกไม่นานก็จะเป็นเจ้าบ่าวเป็นที่เรียบร้อยนะครับจะเข้าสู่ประตูวิวาห์ซึ่งหลายๆคนนะครับก็แอบลุ้นว่างานแต่งของหนุ่มแก๊ปและแฟนสาวนั้นเนี่ยเตรียมงานกันไปถึงไหนแล้วนะครับและมีอะไรภายในงานบ้างและล่าสุดครับหนุ่มแก๊ปก็ได้ออกมาอัปเดตกันครับ
คืออย่างที่อย่างที่บอกไปว่าคือเราทำทุกอย่างเองครับก็ค่อยๆเตรียมแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับเราก็ค่อยๆเตรียมทุกอย่างการ์ด โครงสร้างของงานแต่งงานต่างๆงานตกแต่งทุกอย่างเตรียมแล้วก็ เริ่มที่จะเห็นภาพเริ่มเข้าไปคุยทางโรงแรมนะครับว่าแบบเดี๋ยวเดี๋ยวรูปแบบงานจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ ของที่ใช้ในการตกแต่งในงานผมใช้กระดาษนะครับคือมันเป็นกระดาษรีไซเคิลจากโรงงานครับแล้วก็มันเข้ากับธีม eco ที่เราทำกังวลว่ามันจะทันหรือเปล่านะตอนนี้หลักๆก็คือทันไหมแล้วก็กลัวว่าคนที่มาเนี่ยจะรู้สึกยังไงกับงานเราคืองานผมมันมันไม่ได้มีความแบบหรูหราเลิศเลออลังการอะไรครับมันก็เป็นงานที่เราจัดแบบเรียบง่ายดิ เพราะงั้นก็แต่เราก็อยากจะให้งานมันออกมาดีนะครับให้ทุกคนที่มารู้สึกประทับใจกับงานว่าแบบเอองานเราอาจจะไม่ได้มีในเรื่องของการลงทุนเยอะแต่ว่าเราก็พยายามคิดทุกจุดจริงๆแล้วมันก็เกิดจากการที่เราแบบเราลงแรงเองจริงๆครับ
มาถึงศิลปินนักแสดงที่ความหล่อขั้นเทพอย่างโดมปกรณ์ลำเรียกได้ว่างานนี้ทั้งความหล่อและความสามารถทำให้หนุ่มโดมเองนะครับมีแฟนคลับมากเลยทีเดียวส่วนเรื่องหวานใจก็มีกระแสข่าวออกมาว่าคุณแม่ไฟเขียวให้ขอเมทัลแต่งงานได้แล้วงานนี้หนุ่มโดมจะว่าอย่างไรไปฟังกันเลยครับ
คนน้องคนนี้ต้องผ่าตัดด่วนมากเลยเพราะว่าเป็นโรคหัวใจตั้งแต่กำเนิด ตอนนี้ผ่าเรียบร้อยแล้วน้องผลการผ่าตัดดีด้วยครับ ผมออกให้ทั้งหมดเลยครับ ไม่ถึงครับแต่ก็หลายแสนอยู่ กองทุนชื่อว่ากองทุนปกรณ์ลำชื่อผมเลยครับอันนั้นจะให้ทุนการศึกษา โดยเฉพาะนักศึกษาที่เรียนดีแต่ไม่มีเงินกองทุนนั้นจะเป็นของผมคนเดียวคือผมจะให้ทุนปีละ สามสี่ คนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ ไม่เลยครับยังยังไม่ได้มี plan ว่าจะขอกันหรืออะไรครับก็ผมก็ต้องทำงานครับพี่แล้วก็น้องก็ยังมีงานมีอะไรที่ยังต้องทำอยู่ขออีกสักพักหนึ่งครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับนี่แค่ช่วงแรกเท่านั้นนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมบินไกลไปถึงประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียวถ้าจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวต้องติดตามในช่วงหน้าครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ APOP สุดสัปดาห์กันครับอย่างที่เกริ่นไว้ในช่วงแรกนะครับว่าผมจะพาคุณผู้ชมบินไกลไปถึงประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะครับเอ๊ะแต่ไม่ได้ไปเที่ยวเฉยๆนะครับเพราะงานเนี้ยหนุ่มเจมส์จิรายุไปด้วยแต่ไปด้วยเหตุผลอะไรหรือไปงานอะไรไปดูกันในช่วงนี้ครับ Pop Variety ครับ
วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดโอกินาวาประเทศญี่ปุ่น ซึ่งจะพาคุณผู้ชมมางานเทศกาลโอกินาวา International Film Festival นะครับ ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ เจ็ด แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้มีการเปิดตัวงานเทศกาลนี้อย่างเป็นทางการนะครับ โดยมีเหล่าบรรดาศิลปิน และก็นักแสดงคนที่มีชื่อเสียงในประเทศญี่ปุ่น ต่างเดินทางมาร่วมกันเดินพรมแดงในการเปิดงาน แต่ว่าบรรยากาศของงานจะเป็นอย่างไรจะสนุกสนาน และก็มีความน่าประทับใจขนาดไหนไปติดตามกันเลยครับ ซึ่งการเปิดงานในครั้งนี้นะครับมีนักแสดงที่มีชื่อเสียงจากประเทศญี่ปุ่น ตบเท้าเดินพรมแดงกันอย่างมากมายนะครับ อาทิ นาโอมิ วาตานาเบะซึ่งเป็นนักแสดงตลกหญิงชื่อดังของค่ายโยชิโมโตะและก็มีเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังนะครับอย่างวง เอ็น เอ็ม บี สี่สิบแปด ด้วยครับ นอกจากนั้นยังมีนักแสดงจากภาพยนตร์ที่จะมาเข้าฉายในงานเทศกาลภาพยนตร์ในครั้งนี้ มาร่วมเดินพรมแดงกันอีกหลายคนทีเดียวครับ หลังจากเดินพรมแดงเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็มีการเปิดงานอย่างเป็นทางการโดยพิธีกรคู่ขวัญอย่างไอมาดะโคจินักแสดงตลกชื่อดังของญี่ปุ่นและกิซ่าอาโยโกะพิธีกรชื่อดังของญี่ปุ่นเช่นกันนะครับจากนั้นก็มีการกล่าวต้อนรับและก็เปิดงานจากผู้จัดงานในครั้งนี้นั่นก็คือคุณฮิโรชิโอซากิประธานบริษัทโยชิโมโตะซึ่งเป็นประธานของการจัดงานในครั้งนี้ครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมและก็หนุ่มเจมส์จิรายุนะครับเดินทางมาถึงที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำโอกินาวะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่าที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งเดียวในโอกินาวะนะครับก็หลายคนเนี่ยอยากจะมาเที่ยวชมนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นอควาเรียมที่ใหญ่ที่สุดด้วยแต่ว่าบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามหนุ่มเจมส์จิเข้าไปดูกันเลยนะครับ
วันนี้ครับก็มาเที่ยวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำครับโอกินาวาชูราอุมิครับผมก็มามาเที่ยวก็วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่มาอ่าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ญี่ปุ่นนี้ครับก็เพิ่งรู้ว่าอลังการเหมือนกันเพราะว่ามีอย่างอ่าปลาฉลามวาฬตัวเบ้อเริ่มเลยครับใหญ่มากแล้วก็มีทั้งสัตว์อื่นๆอีกเยอะเลยมีทั้งเต่ามีม้าน้ำมีมีปลาโลมามีอะไรเพียบเลยครับไม่เคยครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการมาโอกินาวาครั้งแรกครับ
โอ้โห ผมเนี่ยเห็นแล้วอยากจะบินไกลไปที่ญี่ปุ่นกับเจมส์จิรายุด้วยจริงๆครับแหมไปทั้งงานแล้วก็ได้ไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะครับมันมีความสุขจริงๆครับ และก่อนจะลาจากกันไปเช่นเคยครับผมก็มีเกมสนุกๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยครับกับกิจกรรมรุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex และ อี จี วี ครับกิจกรรมรุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex และ อี จี วี สัปดาห์ละ ห้า รางวัล รางวัลละ สอง ใบ เพียงคุณผู้ชมสามารถเข้ามาร่วมสนุกได้ในการตอบคำถามประจำสัปดาห์ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ซึ่งคำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่าภาพยนตร์เรื่อง ส ห้าสามแปด เอาเธอมาจีบ หากคุณย้อนเวลากลับไปในยุค สองห้าสามแปด ได้นั้น คุณจะนึกถึงอะไรครับ พอทราบคำตอบของคุณแล้วนะครับ พิมพ์คำว่า A-pop ตามด้วยคำตอบของคุณผู้ชมนะครับ จากนั้นส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่เบอร์ สี่หกสี่ สองเก้าศูนย์ศูนย์ ย้ำนะครับ เบอร์ สี่หกสี่ สองเก้าศูนย์ศูนย์ จากนั้นฟังประกาศผลในวันจันทร์ในรายการ A-pop เที่ยงสัปดาห์หน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับคุณผู้ชม จุใจพอไหมครับ ถ้ายังจุใจไม่พอแน่นอนครับ ก็ต้องติดตามรายการของเราในสัปดาห์หน้าครับ เวลาเดิมเลย สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทุกวันเสาร์อาทิตย์เลยนะครับสำหรับวันนี้เวลา โอ้โห น่าเสียดายจริงๆหมดลงแล้วครับคุณผู้ชม พบกันใหม่สัปดาห์หน้าดีกว่าสำหรับวันนี้ผมซันนี่เสกรักชัยสอนสรายุทธและรายการ A-pop สุดสัปดาห์ต้องขอลากันไปก่อน บ๊ายบาย